เรื่องของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับได้มาศึกษาดูงานที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ที่เราอยู่กันตอนนี้นะครับมาดูรายการสดๆในตอนเช้าหรือว่ารายการเช้านี้ที่ภาคเหนือ
ใช่ค่ะ บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะเช้าวันนี้
บรรยากาศคึกคักนะครับเราไปดูบรรยากาศของ เรื่องของนักศึกษาที่มาดูงานที่สถานีโทรทัศน์ครับ โดยที่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ครับนักศึกษาจากคณะวิทยาการจัดการภาควิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ชั้นปีการศึกษาที่ 1 จำนวน 50 คนเข้าศึกษาดูงานและรับชมการจัดรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือซึ่งออกอากาศทางช่อง NBT North Digital TV ทางช่องหมายเลข 11 โดยมีเจ้าหน้าที่ของ NBT เชียงใหม่ให้ความรู้กับน้องๆเกี่ยวกับการใช้งานควบคุมกล้องการควบคุมรายการวิธีการรายงานข่าวในรูปแบบการอ่านข่าวอีกทั้งให้นักศึกษาได้ทดลองอ่านข่าวในห้องอ่านข่าวเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจเรียนรู้กระบวนการทำงานจากประสบการณ์ตรงค้นหาความต้องการที่จะเข้าสู่สายอาชีพของการเป็นผู้ประกาศข่าวหรือว่าพิธีกรรายการต่อไป
ค่ะทางนี้ก็เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ทาง NBT เชียงใหม่ของเราค่ะ ก็ได้มีการจัดเก้าอี้ให้กับน้องๆ แบบเว้นระยะห่าง Social Distancing นะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้าศึกษาดูงานทุกคนในวันนี้ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือว่า Face Shield ตลอดเวลาที่มาศึกษาดูงานใน NBT เชียงใหม่กันด้วยนะคะ